สวัสดีครับ วันนี้แลงจะพามาเก็บยอดขี้เหล็กกันนะครับ จะไปแกงหรือว่าไปยำก็รอรู้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ยอดขี้เหล็กสวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จากต้นสดๆนะครับ นี่สวยงามมากครับ ยอดขี้เหล็กอ่อนๆเลยนะครับ จะไปแกงใส่หนังควายหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ครับ เก็บไปก่อนครับ ถ้าภาพสั่นหรือว่าภาพไม่ชัดก็ขอโทษขออภัยเลยนะครับ เพราะว่าแลงใช้มือถ่าย ไม่ใช้ขาตั้งกล้องนะครับ นี่ครับ โอ้ ยอดอ่อนๆเลยนะครับ นี่ครับ ยอดขี้เหล็ก จากต้นสดๆนะครับ ไม่ได้ซื้อ ถ้าอยู่ประเทศไทยก็ได้ซื้อเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ซื้อครับ เก็บไปออก มันออก เขาปลูกไว้ครับ เยอะมากครับ นี่ครับ ยอดอ่อนๆ สวยงามมากนะคะ นี่ครับ ยอดขี้เหล็ก ไม่ฉีดยา ไม่ฉีดอะไรฮะ สวยงามมากนะฮะ นี่พี่น้อง ข้างบนมันวะ นี่ครับ ยอดอ่อนๆ สวยมากครับ นี่ครับ ยอดอ่อนๆ สวยงามมากครับ
นะฮะ สวัสดีครับ มาหลู อ่าเรื่องเขาบอกว่าไม่เคยกินผักกุดนะครับ ตอนนี้เขาก็คือเลยตามมาถึงที่เลยมากินผักกุดเขาบอก อันในสวนของมันเองเนาะ ให้ผักกุดจ้อก็เลยเนี่ย อ่ะผักกุดไอ้เกียงแล้วผักน้อยแค่หวานด้วยผักน้อยก็อ่ะ ไม่เลยอ่ะที่พูด ก็เก็บผักกุดจะไปเลี้ยงไงกะก็ได้ต้องอันน่ะมาซื้อข้าวมูลมาปั่นให้มือไงมีเงิน
ใช่
เออเก็บผักกุดจ้อยอ่ะเพื่อกินก็
เจ้าเขา กัดหนาวของเจ้าเขา
อืมอาบน้ำมาเออเนี่ย
เขาบอกว่าไหน
จะได้ครับก่อนนะวันนั้นก็
ครับ
อืมอาบน้ำมาฮะก็ ตอนนั้นมันได้ให้เรื่องเด็ดถอยต่อยน้ำเพียดวะ อืมนะป้อเตรียมนางก็ลงมั้งเออแต่นั่นก็เลยกลางกลาง
เขาเคยกะ
อันซูมก็ตัวเจ้าไหนจะไปดูอันดูอี มันเป็นกับมด
ถ้าหน้าไม้เขาก็ได้กันหน้าคุ้มหน้าคุ้ม
มูกว่าเลยก็มูสัวมันของก็ต้องก็อยู่
คือขี่รถกาหู
นั่ง นั่ง นั่งไม้แบบนั้น
ไม้เนี่ย
เนี่ยสาได้มาเก็บข้างน้อยใจแบบนั้น
แล้วมันมัน
อืมแต่ว่าเสือร้อนพักกุ่นได้อยู่มา
ไม่เอาเยอะมาก
เออเอาไป
หมดละ
อันนั้นก็ อันนั้นถ้าอันนั้นเก๋อันนี้ก็เลยตั้งตั้งเติงก็มีเยอะก็มองกันเอาได้พ่อมอง
อืม
อืม นะคะพี่น้องยอดบวบเหลี่ยมของมันก็คือ
หลังว่า
ยอดบวบเหลี่ยมอ่ะ พังน้อยเดี๋ยวมาเก็บมาไปเก็บมาตัวเอง พังน้อยไปเอาก็ได้นะ พังน้อยอ่ะในผูกมันมาเก็บเอาเนาะ อืม เลย เฮ้ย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 นี่ เดี๋ยวสวยจะถึงแม่ มากะพนันก็เมื่อ ออกนอดเร็วนี่นี่ทุกดง ไปด้วยนะนี่ นี่นี่นี่เออเออเอาลงเอาอ่ะ ลงเอาอ่ะ เฮ้อ เฮ้อ กาวกำฮัดอ่ะ มาบุญเอาไปนู่นนะ
น่ะ
ครบแล้วลูก
ครบเลย
กินไหน อืมนั่นแหละ
ในดี
ให้กินแล้ว
นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวเย็นน่ะจะพา เลี้ยงเขาไปหาจักรจันทร์ จะไล่หรือเปล่าว่าติดตามกันนะคะพี่น้อง เขาบอกว่าบ้านเขาไม่มี
ไปเก็บผัก ยอดขี้เหล็กมาแล้วก็ ผักกุดมา แล้วก็มาชมสวนผัก ของมวลเขานะครับ มีอะไรมีพริกโอ้โหลกมากครับพี่น้อง หลังอันเป็นหลอกก็มี แล้วก็มะเขือก็เยอะมากครับ นะครับ นี่ครับ เขาทำแบบให้ เขาก็ปลูกมะเขือปลูกหลายอย่างเลยนะครับสวนของมวลครับ ผักทองเขาจะทำให้มันขึ้นไปฝั่งตรงนู้นครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นยอด ยอด ผักนะครับปลูกกินตามธรรมชาติ คุณมนต์เขาทำสวน สำหรับคลิปนี้แรงขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ